มาดูเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าปัญหาจากการเมืองที่ยืดเยื้อก็ทำให้การบริโภคในประเทศค่อนข้างชะลอตัวเลยทีเดียว สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมีการเปิดเผยนะคะ บอกว่าตอนนี้ดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนกุมภาพันธ์ลดลงต่ำที่สุดในรอบ
ค่ะ
ห้าสิบหก เดือนค่ะ โดยนายพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะคะว่าผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมในเดือนกุมภาพันธ์อยู่ในระดับ ห้าสิบแปดจุดเจ็ด ลดลงจากเดิม แปดสิบหกจุดเก้า จากเดือนมกราคม ซึ่งถือว่าเป็นการปรับลดลงต่ำที่สุดในรอบ ห้าสิบหก เดือน สะท้อนให้เห็นนะคะว่าความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการอยู่ในระดับที่ไม่ดี ทำให้ยอดคำสั่งซื้อยอดขายโดยรวม ปริมาณการผลิตต้นทุนประกอบและผลประกอบการลดลงสำหรับดัชนีที่มีการปรับตัวลดลงค่ะ เกิดจากความกังวลต่อปัญหาทางการเมืองที่ยืดเยื้อและไม่มีทางออกนะคะ ก็เลยส่งผลกระทบให้การบริโภคภายในประเทศชะลอตัว เนื่องจากผู้บริโภคไม่มั่นใจในภาวะเศรษฐกิจ ประกอบกับกำลังซื้อค่ะที่ตอนนี้ถือว่าลดลงเลยทีเดียวของภาคการเกษตร ทำให้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องมียอดขายที่ลดลง ความกังวลดังกล่าวได้ส่งผ่านมายังยอดดัชนีคำสั่งซื้อและยอดขายภายในประเทศที่ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ในการประชุมคณะกรรมการร่วม สาม สถาบันภาคเอกชน หรือว่ากกรในวันที่ แปด เมษายนนี้ มีการคาดการณ์กันนะคะว่าจะหารือเรื่องของด้านเศรษฐกิจเพื่อช่วยเหลือและดูแลผู้ประกอบการด้วย